สวัสดีครับพบกับการรีวิวรถอีกครั้งครับกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้ผมนำรถสปอร์ตซีดานนะฮะเป็นรถไซส์ขนาดเล็กอีกรุ่นหนึ่งมารีวิวให้ทุกท่านดูกับเจ้า Mercedes-Benz C180 Coupe หรือคูปนั่นเองฮะมีตั้งแต่ปี 2011.2012 ปี 2012 และปี 2012.2013 ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 799,000 บาทเท่านั้นเอง มาดูรายละเอียดกันดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวพามาดูรีวิวกับเจ้าตัว C180 Coupe ปี 2011.2012 นะครับสีดำตัว AMG นะหลังคาแก้ว panoramic คันนี้ให้ออปชั่นมาก็เยอะและแต่งมาเพิ่มอีกเยอะใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้นเลยนะฮะมาดูออปชั่นกันนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะกระจังหน้า AMG นะฮะมี Daylight Running Time นะครับอยู่ใต้กันชนหน้าช่วงล่างเข้ามาพร้อมกับล้อ AMG ขนาดขอบ 18 ยางปี 2022 เลยทีเดียวนะฮะสำหรับยางตัวนี้นะฮะ ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับกุญแจก็เป็นระบบกุญแจ keyless นะฮะแล้วก็รายละเอียดออปชั่นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าไปครับเอาละครับพาทุกท่านเข้ามาดูด้านในนะฮะเลขไมล์ที่บอกไปเมื่อกี้ 110,238 กิโลนะครับออปชั่นพวงมาลัย 3 ก้าน AMG Multi Function 2 ฝั่งซ้ายขวาเกียร์ Paddle Shift มีมาให้ตัวด้านซ้ายก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะฮะแล้วตัวนี้มีล็อกความเร็วนะฮะส่วนตัวปรับคอพวงมาลัยสามารถปรับได้เป็นระบบไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับขึ้นลงยกขึ้นดึงเข้าดึงออกได้นะครับส่วนด้านฝั่งขวาแผงประตูตรงนี้ก็จะมีเบาะไฟฟ้า memory ไฟฟ้ามีมาให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับส่วนตรงกลางนะครับมาพร้อมกับจอ command 10 นิ้วรองรับ Navigator ในส่วนตัวนี้มีเนในตัวมาให้พร้อมมัลติมีเดียก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธนะฮะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับมีเครื่องเล่น CD ด้านล่างนะฮะก็จะมีปุ่ม Eco นะฮะแล้วก็ Park Sensor สามารถเปิดปิดได้นะครับระบบแอร์เป็นระบบแอร์อนาล็อกนะครับปรับด้วยตัวเลขนะฮะจอแสดงผลดิจิตอลนะฮะสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาหรือระบบ Dual นั่นเองนะฮะระบบเกียร์นั้นก็เกียร์ออโต้มาให้นะฮะเกียร์7 speed เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ ในส่วนโหมดการขับขี่นั้นก็มีมาให้ทั้งหมด 3 โหมดมี manual Eco แล้วก็สปอร์ตนะครับส่วนจอย multi ควบคุมจอ command ใช้นิ้วสามารถหมุนได้นะฮะจะมีแท่งกลมๆตรงนี้นะฮะสามารถปรับโยกนะฮะโยกได้หมุนได้นะครับสามารถเลือกได้ฟังก์ชันหลายแบบเลยทีเดียวนะครับส่วนภายในนะฮะที่บอกไปเป็นเบาะหนังนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าเป็น AMG ต้องหนังแดงเท่านั้นถ้า AMG ต้องมีเครื่องเสียง Harman Kardon นะฮะต้องบอกว่าเครื่องเสียงรุ่นนี้เป็นเครื่องเสียงชั้นนำแนวหน้าเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนความเรียบร้อยเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเบาะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีแตกหักภายในคอนโซลสีดำหุ้มหนังตัดด้วยลายโครเมียมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังและห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าไปครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับเปิดฝาท้ายออกมาช่องเก็บของสัมภาระอะไรก็เหมือนรถ4ประตูทั่วไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่ไม่แรงนะครับทุกอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบให้ครบคันเลยนะครับ ส่วนตัวรถเรานี่ก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อและกอไม้เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนให้ทุกคันนะฮะสำหรับการรีวิวของรถเราคันไหนมีการตรวจสอบเจอมานะฮะเราจ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับส่วนความเรียบร้อยของตัวรถคันนี้นะฮะดูภายนอกแล้วเนี่ยฮะรถเดิมไฟท้ายเดิมนะครับอุปกรณ์โลโก้เดิมคิ้วต่างๆเดิมกันชน AMG เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับในส่วนด้านหน้าของเขาเนี่ยมันมีเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาละครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะฮะตัวนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 ซีซีนะฮะแรงม้าเขาเยอะมากนะครับในตัวของ Mercedes-Benz นะครับมาตรวจสอบดูตัวรถกันนิดนึงนะฮะหน้าเนี่ยนะฮะไม่มีการชนมาไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับให้สังเกตดูง่ายไม่มีการรอยถอดรอยขันรอยงัดแงะใดเลยนะฮะแก้มหน้าซ้ายขวาทุกอย่างเดิมชุดคานหน้าซับแรงกระแทกต่างๆเดิมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดใดทั้งสิ้นคันนี้ก็ล้างทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ในส่วน ทั้งหมดของตัวรถทั้ง3คันนี้นะฮะต้องบอกว่ามาดูด้านฝั่งขวากันนิดนึงนะฮะด้านก็จะเป็นตัว C180 AMG นะฮะนี้ก็หลังคาแก้วนะฮะได้เพิ่มชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับแล้วก็ปั๊ม AMG นะฮะสวยงามนะครับแต่งสวยมากเลยครับคันนี้นะฮะเกิร์สปอยเลอร์ต่างๆเป็นคาร์บอนนะครับผลิตมาปี 2012.2013 นะครับสำหรับคันนี้ผมรีวิวอยู่ในช่อง YouTube แล้วนะครับลองเข้าไปดูนะฮะ ในทางช่อง Breyton Sure รายการรถแซ่บเว่อร์อีกทีหนึ่งนะฮะ ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือของผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะตัว Mercedes-Benz C180 AMG เช่นกันนะฮะตัวนี้จะปี 2012.2012 นะครับชุดแต่งครบล้อ AMG สเกิร์ตสปอยเลอร์นะฮะในชุดนี้ก็มีสเกิร์ตคาร์บอนมาให้สปอยเลอร์กันชนนะฮะ park sensor นะครับชุดแต่งแบบดุดันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครชอบสไตล์แบบไหนนะฮะสามารถมาเลือกได้ครับเรามีให้เลือกทั้ง3คันอย่างที่บอกไปราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็รีวิวอยู่ในรายการรถแซ่บเว่อร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ฮะก็เป็นปี 2011.2012 นะครับ นี่นะฮะเรามีให้เลือก 3 คันเลยนะฮะลองไปเลือกหาดูครับในรายการรถแซ่บเว่อร์ทางช่อง Breyton Sure นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากไว้ด้วยครับใครที่ชอบนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกริ่งกด Subscribe พวกเราด้วยนะใครที่เข้ามาเยี่ยมชมใหม่เห็นเรารีวิวอยู่ถูกใจก็กดให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราวันนี้นะครับอ้วนรถแซ่บเว่อร์นะครับกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับทางช่อง Breyton Sure ลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าจะไปหารถอะไรมารีวิวให้ท่านดูก่อนใครสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.